สวัสดีค่ะ พบกับช่อง พี่บ๊อบน้องจูเนียร์นะคะ ก่อนไปชมความน่ารักก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่บ๊อบด้วยนะคะแม่ๆค่ะวันนี้มีวีรกรรมตั้งแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะคะแม่ๆแม่ควานก็ไม่ได้ อยู่ในเหตุการณ์เห็นพ่อจ๋าบอกว่า พี่น้องทะเลาะกันแต่เช้าเลยทะเลาะกันเรื่องอะไรลูก ฮะโอ้ยคุณยาย คุณยายใครผิดเหรอคุณยายต้นหนาวหรือว่าพี่จู ใครทะเลาะกันพ่อจ๋าบอกว่าทะเลาะอะไรกันตั้งแต่เช้า ฮะ พี่หนาวหรือว่าพี่จูตีกันพ่อว่าพี่กับน้องตีกันเศร้าค่ะแม่แม่เศร้า หนูทะเลาะกันทำไมลูกพ่อจ๋าก็เลยแบบว่าดูสิจับแยกไปเลย ไม่ต้องเข้าไปอยู่ด้วยกันสัก1 ชั่วโมงพ่อจ๋าบอก เป็นพี่น้องกันทะเลาะกันได้ยังไงลูกรักกันสิ ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน พี่จูทำอะไรน้อง พ่อจ๋าก็เลยทำโทษนะคะแม่ทำโทษทั้งพี่ทั้งน้องเลย ห้ามเล่นด้วยกัน1 ชั่วโมงเข้ามุมนะคะแม่ ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากเล่นด้วยกันแล้วน้องก็อยากเล่นด้วยพี่ก็อยากเข้าไปเล่นด้วย ทะเลาะกันเรื่องอะไรหนาว หนาวบอกแม่สิ หนูทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมต้องทะเลาะกัน มานี่ ทะเลาะอะไรกัน ทำไมพี่จู พ่อจ๋าทำโทษเหรอลูก พ่อจ๋าบอกว่าเข้ามุมคนละ1 ชั่วโมงนะคะแม่เศร้า อยากเล่นกับน้อง น้องล่ะ น้องล่ะ อยากเล่นกับพี่จูเหรอลูก โอ้ยดูใครแม่ หนูอยากเล่นกับพี่จูแล้วแม่ แม่บอกว่าอย่าทะเลาะกัน มีกันอยู่แค่2 คนเนี่ย ไม่รักกันแล้วใครจะรัก อยากเล่นกับน้อง แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมต้องตีกันขนาดนั้น ฮะ น้องก็ไม่ยอมพี่ก็ไม่ยอมทั้งสอง อยากเล่นกับพี่จู อยากเล่นกับพี่จูค่ะแม่ดู อยากเล่นกับพี่จูแล้วเหรอ วันหลังห้ามทะเลาะกันรู้ไหม โดนเข้ามุมเลยอะ ไม่เอาไม่ปีนออกมาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาพี่หนาว ไม่เอาไม่เอาลูก รักกันก่อนรักกันก่อน ไม่เอาพ่อจ๋าเลยให้แบบว่าอยู่ข้างนอกเลยนะคะแม่ดู รักกันห้ามตีกันเวลาพ่อจ๋าไม่อยู่ต้องรักกันดูแลน้องใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หนูต้องดูแลน้องหนูเป็นพี่สาวลูกหนูไม่เอาหนูไม่แกล้งน้องนะคะ น้องก็ไม่แกล้งพี่ด้วย ใช่ไหม เห็นไหมไม่ได้เล่นด้วยกันโดนจับแยกเลย พ่อจ๋าจะให้อยู่ตรงนี้1 ชั่วโมงนะคะแม่ๆถึงจะอยากเล่นด้วยกันอยากหยอกล้อกันก็งดเลย โดนจับแยกเข้ามุม คนละ1 ชั่วโมง ตอนนี้น้องเริ่มแบบว่าอยากเล่นกับพี่แล้ว หายดีกันแล้วยัง หายดีกันแล้วยัง จะออกไปแล้วเหรอ จะออกไปหาพี่จูเหรอลูก <laughs> โอ้เริ่มปีนละดูดูไม่เอาไม่ปีนเหมือนพี่จูลูกไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอา จะปีนไปไหน รอพ่อจ๋ามาก่อนรอพ่อจ๋ามาก่อนลูก ดูแม่แม่ดูต้นหนาว กายกรรมห้อยโหนเหมือนพี่จู ไม่เอาลูกไม่ปีน ไม่ปีนค่ะ เดี๋ยวพ่อมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยดู พี่จูเซ็ง มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วคุณยายปลอบใจนะคะแม่ดู เอ๊ะ ทะเลาะกันอีกแล้วรุ่นใหญ่ แม่ดาว ดูสิ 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 รุ่นเล็กทะเลาะกันรุ่นใหญ่ก็ทะเลาะกันอีกดูสิ ทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ แม่ดาว แม่ดาวแบบอย่างไม่ดีเลย เห็นไหมเด็กๆกลัวกันเนี่ย โอ้ย ไปโมโหอะไรให้แม่วาอีก ฮะ ไปโมโห เนาะแม่วาว่าไม่รู้เรื่อง สอนลูกสอนหลานดีแล้ว ยายอย่าดุแม่วาเลย โนนพี่จูก็กลัว บอกแล้วห้ามทะเลาะกัน ยายบอกว่าทำไมไม่ดูลูกปล่อยให้เด็กทะเลาะกันได้ยังไง ไม่เอาแม่วาไม่ผิดแม่ดาว อันนี้อะไร อันนี้อยากออกมาหาพี่ อยากออกมาหาพี่จูเหรอ อยากออกมาหาพี่จูค่ะ ก็บอกแล้วห้ามทะเลาะกันเห็นไหม โอ้ย มาหาแม่มาลูกมามาหาแม่เร็ว มาเร็วพี่จูเร็ว มา โอ้ยหนูไม่ดื้อไม่ซนแล้วค่ะพ่อ หนูจะไม่ทะเลาะกันกับน้องแล้ว ดูอยากเล่นแล้ว ครบ1 ชั่วโมงก่อน ครบ1 ชั่วโมงก่อน โอเคไหม น้องอยากออกมาแล้วนะคะแม่อยากออกมาหายายอยากออกมาหาพี่จู หน้าหงอยเลย ง่วงนอนเหรอ ดู <laughs> เด็กซนโดนทำโทษค่ะแม่ๆทั้งพี่ทั้งน้องเลย โอ้โห ระเบิดพี่จูปล่อยระเบิดเหรอ มานี่แล้วมา พ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อมาหา พ่อมาแล้วค่ะ พ่อมาแล้ว ไม่ทะเลาะกันแล้วนะ โอเคไหม โอเคไหมลูก หน้ายู่เลยค่ะแม่แม่หน้ายู่เลย หน้ายู่เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็บอกว่าอย่าทะเลาะกัน เข้าใจไหม ฮะ ทะเลาะกันทำไม ห้ามทะเลาะกัน นั่น ดู จ้าเอ๋ คนนี้อาจจะตัวการหรือเปล่าคนเล็กนี่ฮะ คนเล็กตัวการหรือเปล่า ฮะพี่จู หนูไม่ซนหนูไม่แกล้งน้องแล้วค่ะน้องก็ไม่แกล้งหนูแล้วพ่อจ๋าไม่ให้เข้าบ้านเลย โอ้ยพ่อจ๋าไม่ให้เข้าบ้าน พ่อจ๋าไม่ให้จูเข้าบ้านเหรอลูก พ่อจ๋าใจร้ายจังเลย หนูแค่หยอกกันกับน้องเอง ใช่ไหม ครบ1 ชั่วโมงก่อน จะได้ไม่ทะเลาะกันอีกจับแยกเข้ามุม เศร้า อยากหาน้องเหรอลูก อยากหาน้องค่ะ ดูสิ จ้าเอ๋ห้ามดื้อนะทีนี้อ่ะ ห้ามดื้อเข้าใจไหม โอเคหรือเปล่า โอเคไหม โอเค เดี๋ยวพ่อจ๋ามาไปเล่นกัน ไปวิ่งเล่นข้างล่างกันนะ โอเคนะลูกนะ โอเคค่ะ พ่อจ๋ารีบมาเร็วๆนะ มันครบ1 ชั่วโมงแล้วแม่ โอเคค่ะลูก โอเค โอ้ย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 อะจุ๊บแม่ๆก่อน จุ๊บ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพี่บ๊อบกับน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย